จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
สวัสดีครับ รายการรักเมืองไทยเมื่อตอนที่แล้ว ชวนท่านผู้ชมกลับไปสู่บรรยากาศในชนบท ยกเอาพื้นที่สุพรรณบุรี เพราะเรามีผู้ดำเนินร่วมรายการที่มีความมีประสบการณ์เอง แล้วก็มีความสามารถในการอธิบายในการเก็บรับบรรยากาศ ดอกเตอร์สัจภูมินะครับ ที่สัจภูมิละออที่มาเจอคราวที่แล้ว หลายท่านติดใจครับกับเรื่องข้าวเม่า แล้วก็บรรยากาศข้าวเม่าน่ะน่าสนใจอยู่แล้ว แต่บรรยากาศรอบตัว รอบกลิ่น รอบรสข้าวเม่ากลับน่าสนใจมากกว่า กับบรรยากาศท้องทุ่งสุพรรณบุรีในอดีต เพราะฉะนั้นวันนี้ต่อ เพราะว่าจากข้าวเม่าแล้วยังมีข้าวหลามด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะข้าวหลามก็ยังเป็นของขายดีตามริมถนนเวลาออกเที่ยวต่างจังหวัด รายการรักเมืองไทยยินดีต้อนรับและก็ขอบคุณท่านดอกเตอร์สัจภูมิละอออีกครั้งหนึ่งครับ เชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านเอ่อดำเนินการแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ อาจจะเสียงเดินหน่อยต้องขอโทษนะครับ เพราะว่าพอดี เพราะว่า เพราะว่าเหน่อได้ เอ่อ เหน่อได้มาตรฐานมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับ <chuckles> ครับผม
เพราะเขาเถียงกันเยอะนะผมเคยอ่านจะเรียกว่าเป็นโจ๊กหรือมัน อ้างอิงถึงความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ว่าคนไทยแท้เนี่ย ซึ่งคนจริงไม่ต้องมาถามกันก็ได้นะแต่ว่าโอเคถ้าจะต้องถามเนี่ย
ครับ
อยู่ที่สุพรรณนะบางตำราว่าอย่างนั้น แต่แต่ว่าส่วนใหญ่เขาบอกอยู่กรุงเทพเพราะฉะนั้นกรุงเทพชอบไป
<chuckles>
บนนะครับล้อเลียนอาจจะไม่ใหญ่โตอะไรว่าสุพรรณพูดเหนือแต่คนสุพรรณบางคนบอกคนกรุงเทพนั่นแหละพูดเหนือ เคยได้ยินไหมครับ
<chuckles> ครับ ก
แต่นั่นไม่ใช่สาระ
็ ใช่ ว เอ่อ จริง ๆ แล้ว แล้วคนสุพรรณเนี่ยก็จะเป็นคนที่แปลกนะครับว่า พอลาเขาล้อว่าเหน่อว่าอะไรเนี่ย คนสุพรรณมักจะไม่โกรธนะครับ
อืม
ผม เอ่อ ใน ผม ตอนที่ผมเข้ามาในกรุงเทพใหม่ ๆ ก็เพื่อนก็ล้อ แต่ผมก็ไม่รู้สึกว่า ว่าผมโกรธนะ
อืมอืม
ไม่ไม่รู้สึกว่าจะว่า เฮ้ย มาล้อเลียนกันทำไม อะไร ไม่ ไม่โกรธ ผมไม่โกรธนะ แล้วเพื่อน ๆ ผมเองก็เหมือนกัน พอเรามาล้อปุ๊บเนี่ย ก็ เอ่อ โดนล้ออยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็ ก็ ก็จะไม่โกรธ
อืม
แล้วอย่างหนึ่งพูดถึงว่าในแง่ของสำเนียงนะครับ
อืม
สำเนียงสุพรรณเนี่ย
อืม
ถ้าถามว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เอ่อ ถ้ามองในแง่ของภาพรวมแล้วนะครับ เป็นเสียงที่ รวมไว้ เหน่อไว้ เหน่อ ลักษณะของเหน่อแบบสุพรรณเนี่ยนะครับ แต่ว่าอาจจะเพี้ยน ๆ กันบ้าง ไม่ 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 ไม่เหมือนกันเป๊ะนะ หลายจังหวัดนะครับ นครปฐม ราชบุรี
อืม
นครปฐม ราชบุรี แล้วก็ เอ่อ สิงห์บุรีอ่างทอง
แถวๆนั้นนะครับ
กาญจนบุรีเนี่ย เวิ้ง ๆ เนี้ย ส เวิ้ง ๆเนี้ย
ครับ
มีเหน่อ มีเหน่อเหมือนกัน แต่ว่า เอ่อ แต่จะเหน่อแบบไม่ ไม่ ไม่ ไม่เหมือนสุพรรณสักเท่าไร
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นทุก เป็นโทนลักษณะเดียวกัน แต่สิ่งที่ผมตื่นตะลึงมากกว่านั้น ก็คือ อันนี้ขออนุญาตเล่านิดหนึ่ง ก็คือ เอ่อตอนนั้นผมเพิ่งจะออก
ครับ
ไปต่างประเทศปีแรกในชีวิตของผมเนี่ย ไป ออกไปเมื่อปี พอศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ผมไปประเทศลาว หลวงพระบาง
ครับ
หลวงพระบางนี่พูดเหน่อเหมือนสุพรรณ <chuckles> เออ เออ แล้วทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ อ่า ขออนุญาตนิดหนึ่งอะนะครับ ก็ผมไปปุ๊บเนี่ย
เชิญครับ
ผมก็สั่ง เอ่อ ผมก็ถามว่า เออ ตอนนั้นน่ะเสียงผมยังไม่ ไม่ขนาดนี้ ผมเหน่อกว่านี้ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเพิ่งจะจบจาก เอ่อ เรียนมาใหม่ ๆ แล้วเพิ่งจะเข้ามากรุงเทพใหม่ ๆ แล้วก็ยังเหน่อได้มาตรฐานอยู่อะนะครับ ก็บอกว่า "เออ ขอโทษทีนะ เดี๋ยวขอ เอ่อ น้ำแข็งใส่น้ำหวานอะ ขอน้ำแข็งแก้วหนึ่ง ซื้อน้ำแข็งแก้วหนึ่ง" เราก็ อ๋อ แม่ แม่ค้าเขาบอกว่า "จะซื้อน้ำแข็งก็บอกมา ทำไมต้องมาเสียงเหน่อ ล เลียนกันด้วย" แม่ แม่ค้าหลวงพระบาง <chuckles> ว่า เราก็บอกว่า
หาว่าล้อที่
ครับ เราก็บอกว่า "ไม่ใช่ ไม่ได้เลียน ผมมาจากสุพรรณ บ้านของไวพจน์" โอ้ พอบอกว่าบ้านของไวพจน์ เท่านั้นแหละ รู้ รู้ว่าเอ่อ
อ่าเข้าใจเลย
เพราะว่า ใช่ เพราะ เพราะว่าคนลาวเนี่ยจะฟังเพลงลูกทุ่งไทยมากเลยตอนสมัยนั้น ยุคนั้นสมัยนั้นน่ะนะครับ โอ้โฮ ก็พอบอกกันก็คุยกันรู้เรื่องอะครับ โอ ครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องเสียงเหน่อแล้ว ก็คือโดยภาพรวมแล้ว เอ่อ คนสุพรรณแม้ว่าจะเสียงเหน่อนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกว่า เอ่อ คนสุพรรณพูดเองแม้ว่าจะเหน่อก็มีเสน่ห์อะ
อืม
เพราะว่าเสน่ห์ดูได้จากไหน เสน่ห์ได้ดูได้จากไหนเขาบอกว่าก็ดูได้จากเออนักร้องเนี่ยนักร้องดังๆเนี่ยยุคที่ลูกทุ่งรุ่งเรืองเฟื่องฟูเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในในในวงการลูกทุ่งเนี่ยเป็นของเออเป็นคนที่มาจากจังหวัดสุพรรณน่ะก็เริ่มต้นทานก็คือสุรพลสมบัติเจริญไวยพจน์เพชรสุพรรณเมืองบนสมบัติเจริญขวัญจิตศรีประจันดำแดนสุพรรณสังทองศรีใสพุ่มพวงดวงจันทร์เสรีรุ่งสว่างเอ่อเสรีรุ่งสว่างแล้วก็ใครอะเสมาศรีสุพรรณ
อืม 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 อืม
เสมาศรีสุพรรณทั้งทั้งที่รู้เธอเลวอย่างไรนะเสมาศรีสุพรรณแล้วก็
อืม
มีอีกเยอะแยะหมดในยุคปัจจุบันนะก็มีทั้งแอดคาราบาวอันนี้ก็ไม่ใช่ลูกทุ่งแต่ก็
ใช่ ครับ ครับ
แดน ดี ทู บี นี่แล้วก็น้องกันนั่นแล้วก็มีอีกหลายเยอะแยะมากมายครับอันนี้ก็เหน่อเสียงเหน่อมันน้องเปายังเหน่ออยู่เลยเปาวลี
อืม
<laughs> ก็ยังเหน่ออยู่ครับผมครับเชิญครับ
เออ ครับนั่นคือเรื่องของความน่ารัก ผมว่าอิทธิพลจากเพลงลูกทุ่งตอนเด็กๆเนี่ยผมรู้จัก สำเนียงของคนสุพรรณผ่านเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งผมก็ไม่ได้ไปค้นคว้าว่า อย่างครูคำรณเนี่ยนะฮะเป็นคนสุพรรณหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะแต่ว่ามัน
ครับ
มันเนื้อหาก็ดีหรือหรือนักร้องคนอื่นโดยเฉพาะครูสุรพลเนี่ยนะฮะเวลาเขาร้องเพลงเขาก็ไม่ได้เหน่อนะแต่ว่า
ครับ
ความรู้สึก คนไทยฟังเพลงลูกทุ่งเยอะ ก็เลยมีความคุ้นเคยกับคนสุพรรณ ก็ไม่มีความรู้สึก
ครับ
เอ่อคือแค่ล้อนะแต่ไม่ได้ดูถูกนะผมว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าอันนี้เล่าหมายเหตุนะครับแต่คนใต้นี่ไม่ได้นะ
ครับ ครับ <laughs> ครับ
นักเรียนในร้อยรุ่นผมเนี่ยไม่เอ่ยนามชกกันมาแล้วเรื่องเจอหน้าเพื่อนที่มาจากใต้มาจากหาดใหญ่ก็คกจกรีดคกจกรีดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ครับ
ครั้งครั้งที่ห้าที่หกเนี่ยคกจกรีด เด็กหาดใหญ่สวนเปรี้ยงเข้าไปกรุงเทพเข็ดเลยไม่รอเลย
โอ้โห ครับ
<laughs> อ่า
เอ่อ ครับสุพรรณดีอย่างหนึ่งไม่ไม่โกรธนะส่วนใหญ่จะไม่โกรธนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ๆผมหรือว่ารุ่นผมหรือรุ่นน้องมีคนล้อเนี่ยจะไม่โกรธส่วนใหญ่นะครับจะไม่โกรธหรอกเพราะว่าเหมือนว่ามัน
อืมอืม อืม อืม อืม
เป็นเรื่องตลกอะมากกว่าไม่ไม่ได้คิดถึงเรื่องตลกและอย่างมีคนวิเคราะห์นะครับท่านว่าทำไมพอเราพูดถึงว่าเนอเนี่ยทำไมคนถึงคิดถึงสุพรรณเป็นอันดับต้นๆมีคนวิเคราะห์ไว้คนที่วิเคราะห์เรื่องนี้ไว้ก็คือเอ่อวานิชจรุงกิจอนันต์คนหนึ่งนะครับวานิชท่านท่านเสียชีวิตไปแล้วเจ้า
อืม อืม อืมอืม อืม คนคนสุพรรณไม่ใช่
คนที่แต่งแม่เบี้ย
คนสุพรรณเหมือนกัน
ครับคนที่ คนสุพรรณบางปะมาครับเอ่อพี่วานิชจรุงกิจอนันต์นะ
ครับ
ก็อันนั้นนะท่านก็วิเคราะห์ไว้เหมือนกันแล้วทีนี้เอ่อแล้วก็หลอมรวมจากนักวิชาการบางท่านอื่นๆนะครับก็คือว่าสาเหตุที่พอเราพูดถึงว่าเฮ้ยเสียงเนอจังเนี่ยนึกถึงสุพรรณถึงการก็เนอ
อืม
อ่างทองก็เนอนครปฐมก็เนอเนี่ยก็ไม่ก็ไม่คนมักจะไม่คิดถึงเท่าไหร่จะคิดถึงสุพรรณมากกว่าก็เพราะว่าหนึ่งสุพรรณเนี่ยมีนักร้องลูกทุ่งเนี่ยมากพอพูดถึงสุพรรณน้นเสียงเนอเนอนักร้องอย่างคำรณน่ะคำรณ
อืม อืม
สัมปุณานนท์น่ะนั่นก็สำเนียงร้องนะสำเนียงสุพรรณนะครับสำเนียงอ่ะสำเนียงร้องอ่ะ
อืมอืม อืม
อีเศร้าเดิมบางเอ่อ
เออใช่ใช่ใช่นึกออกแล้ว
เอ่ออีเศร้าเดิมบางเองช่างใจดำนะต้องสำเนียงสุพรรณนะนะครับก็ดังนั้นเองแล้วก็
อ่า ครับ
แม้กระทั่งเอ่อคนฉะเชิงเทราเป็นศิลปินแห่งชาติชัยชนะบุญโชติ
อืมอืม้
ลองใต อย่างนั้นนะนั่นก็คนฉะเชิงเทราก็สำเนียงร้องอ่ะก็เป็นสำเนียงสุพรรณแล้วเนี่ยพอพอสำเนียงสุพรรณแบบนี้บวกกับเป็นนักร้องแล้วพูดเนอบนเวทีแบบฝันจิตศรีประจันเรียกว่าเป็นคนอื่นๆแม้กระทั่งแอดคาราบาวเองก็ยังเสียงแม้ว่าจะเป็นศิลปินแห่งชาติเป็นศิลปินที่แบบแนวเพื่อชีวิต
อืม อืม อื ม อืม อืมอืมอืม ยังเลย ครับ อืม
ก็เหน่อนะครับดังนั้นเองคนก็เป็นภาพจำว่าอ๋อไอ้พวกสุพรรณอีกแล้วเนอนี่ประการหนึ่งและประการที่สองในสมัยก่อนนู้นนะครับ ยุคที่ละครทีวีเริ่มเข้ามาหรือว่ายุคที่มีหนังอยู่ในยุคก่อนๆเนี่ยแม้กระทั่งล้อต๊อกล้อต๊อกก็คนฉะเชิงเทราไม่ใช่คนสุพรรณนะครับ
อืม อืม แล้วก็ก็พูดแกล้งเนอ
เอ่อพูดแกล้งเนอแล้วก็ ดังนั้นเอง หนังเกือบทุกเรื่องนะครับจะต้องมีคนใช้
อืม
ที่
อืม
เสียงเนอเป็นสุพรรณเสียงเนอสุพรรณ
อ่า
ละครก็เหมือนกันจะเป็นแบบนี้ แล้วดังนั้นเองพอเราทำให้เกิดภาพภาพจำของคน
ครับ อืม
วงกว้างว่าอ๋อถ้าเนอต้องสุพรรณอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นเป็นสาเหตุหนึ่งที่พอเราพูดถึงปุ๊บเนออ๋อเนอต้องสุพรรณอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือความเป็นมาต่างๆที่พอประจับประมวลได้นะครับแล้วอย่างใครจะมาล้อผมว่าเอ่อเสียงเนอจังเลยเนี่ยผมก็ไม่โกรธเหมือนกับใครมาล้อผมว่าอ๋อเสียมเสียมเนี่ยก็ไม่โกรธเสียมหรือเสียมหรือเสียนหล่อนี่ก็ไม่โกรธเลยเฉยๆ
อืม ครับ
ครับผมเชิญเลยครับเชิญครับ
ครับ คราวที่แล้วเราชวนท่านผู้ชม ย้อนกลับ หรือบางท่านอาจจะไม่เคยรู้จัก แต่ได้ไปสัมผัสบรรยากาศต้นหนาวแบบนี้แหละที่สุพรรณบุรี
ครับ
ย้อนกลับไปผมว่าคงไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีแล้วนะฮะในอดีตที่
ครับ
ถึงปัจจุบันอาจจะมีบางส่วนหลงเหลืออยู่แต่คงหายาก นะครับ แล้วเราจะทำยังไงกับอดีตดีๆ
ครับ
นะ The Good Old Days เนี่ยนะครับให้กลับมาหรือไม่ยังไงก็คงไม่ใช่หน้าที่เราที่จะคุยนะครับเรามาคุยกันคราวที่แล้วพูดถึงข้าวเม่าละ หลายท่านที่
ครับตำข้าวเม่า
เดี๋ยวไปศูนย์การค้าไปเจอข้าวเม่าปรีเข้าไปหาเลยเพราะเป็นของชอบช่วงนี้จะเริ่มมีออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะได้เข้าใจ story ของกินจะอร่อยมากขึ้นถ้ามี story ฟังจาก ดร.สัจภูมิแล้วมีเรื่องกินไปก็อาจจะโม้ให้ลูกหลานฟังไปก็สุดแท้แต่ ยังมีอีกข้าวหนึ่ง อะไรครับ
ข้าวหลามครับ
อ่า
เอ่อ ช่วงฤดู ช่วงฤดูเนี่ย ฤดูหนาวเนี่ย ผมว่าภูมิปัญญาคนสมัยก่อนเนี่ย ก็น่ารักนะ เขาเอาวัสดุที่อยู่ในท้องถิ่นในไร่ในนาของตัวเองเนี่ย
อืม
เอามาใช้เพื่อให้เป็นกิจกรรมบางอย่าง เป็นอาหารบางอย่างในฤดูกาลที่เหมาะสม อย่างหน้าหนาวสมัยก่อนน่ะ เราก็ไม่เคยมีเสื้อหนาว ไม่เคยมี เขาไม่มีเสื้อกันหนาว ไม่มีเสื้ออุ่นไม่มีเสื้อกันหนาวกันสักเท่าไร หรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเวลาตอนเย็นแล้วมันมาเนี่ย มันเกิดลมพัดมาก็หนาวใช่ไหมครับ ตำข้าวเม่าเนี่ยนะครับ ตำข้าวเม่าพอเราจุดไฟตำข้าวเม่าเนี่ย คน ๆ ก็จะมาล้อมวงกัน คนแก่ คนเฒ่าคนแก่ก็จะมาล้อมวงกันรอบ เอ่อ รอบเตาไฟอะอยู่ใกล้ ๆ นะ อิง อิง อิงไฟนะครับ เรียกว่าได้ ได้กลิ่นอายของไฟ ความร้อนของไฟ อิงไออุ่นจาก จากไฟที่ เอ่อ ที่เป็นฟืนอะนะครับ ที่คั่วเพื่อที่จะตำข้าวเม่าเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นลักษณะหนึ่งที่ว่า ผมก็มองว่าเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือภูมิปัญญาของชาวบ้านนะ
ครับ
คือเอาข้าวใน เอาข้าวในนาของตัวเองเนี่ยเอามาตำ แล้วก็ร่วมเป็นกิจกรรมของคนในชุมชนที่มารวมกันเป็นส ความสมัครสามัคคี หนุ่มก็ได้จีบสาว เด็ก ๆ ก็ได้เล่นกันอะนะครับ แล้วคนแก่คนเฒ่าก็ได้มาพูดคุย มีอะไรก็จะมาพูดคุยกัน มารวมกลุ่มกัน แล้วก็มาตำข้าวเม่าเสร็จแล้วก็ได้กินข้าวเม่าแบ่งแจกจ่ายกัน แบ่งปันกัน ที่ไปทำบุญก็ไปทำ ไอ้ส่วนที่กินก็แบ่งกันไปว่า เออ กินเสร็จแล้วก็แบ่งกันไปว่าเหลือเท่าไรก็เท่านั้นก็จบกันไป อันเนี้ยก็คือเป็น เรียกว่าเป็นวิถี เป็นความคิดของบรร บรรพชนของเรานะที่ว่า เอ่อ เอาวัสดุท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน แล้วอีกประการหนึ่งนอกจากข้าวเม่าแล้วก็คือข้าวหลาม ข้าวหลามนี่ก็เป็นลักษณะคล้าย
ขออนุญาตแทรกนิดหนึ่ง
ๆกัน
ขออนุญาต
ครับผม
ข้อสงสัย
ครับ
ผมอินไปกับบรรยากาศรอบกองไฟ หน้าหนาวหน้าผู้เฒ่าผู้แก่หนุ่มสาวเด็กวิ่งกันเกลียวกราว
ครับ
เพราะแต่ว่าที่สงสัยคือถ้าพูดถึงสุพรรณต้องนึกถึงเพลงอีแซวเพลงสารพัดอย่างผมเรียกไม่ถูก มีร้องขับร้องกันไหมครับรอบ อ่า กองไฟเนี่ย
อ๋อ เอ่อ เพลงสุพรรณส่วนใหญ่ที่ขับร้อง หนึ่ง ในทุ่งนา ในทุ่งนาตอนเกี่ยวข้าว
อ๋อ ครับ
เพลงเหย่ย เพลงพวงมาลัย เพลงลำตัด อะไรต่าง ๆ เหล่าเนี้ย เขาก็จะเริง เพลงเกี่ยวข้าว เต้นกำรำเกี่ยวเนี่ย เขาก็จะร้องในทุ่งนา
อ๋อ
ร้องตอนที่เกี่ยวข้าวตอนเย็น
อืม
ๆ อย่างงี้
อืม
ก็ไหน ๆ ก็แวบไปแล้ว ก็ ก็เล่านิดหนึ่งก็แล้วกัน ก็คือเวลาเขาเกี่ยวข้าวเนี่ย เอ่อ ตอนเช้าก็โอเค เกี่ยวข้าวเต็มที่ พอตอนบ่าย ๆ เนี่ย ชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาก็จะทำสาโท ทำ
อืม
สมัยก่อนเขาเรียกลงแขกนะครับ ลง ขเขาเกี่ยวข้าวนี้ไม่ได้จ้างนะครับ
อืม
เขาไม่ได้
อืม
รุ่นผม ตอนที่ผมเด็ก ๆ เนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยว เขาไม่ได้ใช้รถเกี่ยว แต่ว่าเขา นาใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถ้าข้าวสุกที่เกี่ยวได้แล้วเนี่ย เขาก็จะไปบอกกับทั้ง หมู่ ทั้งหมู่บ้านเลย บอกเสร็จแล้วก็ไปลง เขาเรียกว่าไปลงแขก ก็ไปเกี่ยวข้าว เรียกว่าเป็นการเอาแรงกัน ลงแขกเอาแรงกัน
ครับ
เอาแรงกันเพื่อพอเราถึงเวลาอีกคนหนึ่งเกี่ยวก็ ก็จะไปใช้แรงกันลักษณะนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้ เอ่อ ตอนเช้าเนี่ยเกี่ยวเต็มที่ ตอนหลังจากเที่ยงก็เกี่ยวเต็มที่อีกประมาณสัก สอง สอง ชั่วโมงประมาณนั้นนะ หลังจากนั้นนะครับท่านก็เกี่ยวไปสนุกไปแล้วคราวนี้ เพราะว่าเขาเรียกว่าแดด แดดเริ่มอ่อน แดดร่มลมตก แดด แดด
อืมอืม
แดดเริ่มอ่อนลงมาแล้วเนี่ยครับ เขาก็จะเล่น เขาก็จะเล่นเพลงกัน
อ๋อ
เล่นเพลงกันแบบ เอ่อ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะร้องเล่นกันสนุกสนาน ร้อง ร้องเพลง แต่อีกประการหนึ่ง ก็คือสมัยก่อนนะ รุ รุ่นผมเด็ก ๆ เนี่ย ผมจะเป็นคนที่วิ่งไป เพราะว่าเขาจะทำสาโท
อืม
ทำ ทำสาโทบางทีก็น้ำตาลเมา น้ำตาลเมานี่เอามาจากต้นตาลแล้วมาเคี่ยว เอามาเคี่ยวมาใส่ส่วนผสมนิดหน่อยนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสาโทเนี่ยเขาก็จะหมักแป้ง ใช้ลูกแป้งนะครับ ใช้แป้งหมักแล้วใส่น้ำตาลเนี่ยนะครับ เขาจะเอามาด้วยไว้ที่บ้าน เขาจะไปไว้ตรงจอมปลวก ทีนี้
อืม
เมื่อเอาไปไว้ตรงจอมปลวกแล้วเนี่ย
ตำรวจครับ
คนที่จะไปเอาก็คือเด็กๆ
อ๋อ
ก็จะให้ ให้มึงวิ่งไป เอ่อ ไปเอา เอ่อ ไปเอาโทมาสองขวดอะไรนะ บางทีก็ใส่แกลลอนมาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เขาก็จะมีหลอดให้ดูด มีสายบางทีก็จะมีสายให้ดูด
อืม
แล้วมีขวดล้างสะอาดอย่างดิบดีเลยนะ กริบเลยนะ สะอาดนะครับ เอาไปวางไว้เต็มเลย ถึงเวลาเด็กๆเราก็วิ่งไป ได้เที่ยวสลึงห้าสิบตังค์ สมัยผม
<chuckles>
<chuckles> สมัยผมสลึงหนึ่งเนี่ยท่าน สลึงเนี่ยซื้อน้ำแข็งได้หนึ่งถุงนะครับน้ำแข็งใส่น้ำหวาน
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดห้าสิบตังค์เนี่ยได้น้ำแข็งใส่นม เราเรียกกันว่าจำบะ ซึ่ง
จำ
ซึ่ง เอ่อ ห้าสิบตังค์เนี่ยได้ ได้น้ำแข็งใส่นมแล้วนะครับ สมัยที่ผมเด็กๆก็จะวิ่งรับจ้างผู้ใหญ่แบบนี้ ทีนี้ไปที่เขาเกี่ยวข้าวกันเนี่ย เขาก็จะเอาโทเนี่ยสาโทที่ผมวิ่งไปตามจอมปลวกต่างๆเนี่ย เขาจะใส่แกลลอนมาเลย ชาวบ้านบาง เอ่อ ถ้าเกิดว่ามีแขกเยอะเนี่ย เอ่อ เจ้าภาพนะ เจ้า เจ้าของนาเนี่ยก็จะหาบมาเลย หาบมาวางแล้วเสร็จแล้วก็จะมีแก้วมีอะไรมาพร้อม
ด้วย
เสร็จแล้วก็มาแจกจ่ายกัน กระดกไปเกี่ยวข้าวไป
อืม
ร้องเพลงกันไปสนุกสนานนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ผมเด็กๆผมโชคดีครับ เอ่อ ได้ทันเห็นก่อนที่จะจางหายไปในยุคปัจจุบันนี้แทบไม่เจอแล้วในลักษณะนี้ครับ เชิญครับ เดี๋ยวจะเวลาจะหมด
สรุปว่าความ ความคลึกครื้นเนี่ยนะฮะจะร้องเพลงจะจิบกันไปเฮฮากันไปเนี่ยจะอยู่กลางวัน แต่รอบวงเนี่ยเออผมยังนึกภาพอันนี้ไม่ออกว่า
ครับ
รอบ อ่า ก้อนเส้าหรือเตานะครับที่จะคั่วอ่าข้าวเม่าเนี่ยนะฮะหรือต่อไปจะเป็นข้าวหลามเนี่ยอยู่กันเงียบๆใช่ไหมไม่เจียวจ้าวไม่เอะอะ
ครับ ไม่ไม่เงียบ
อ่า
ไม่เงียบครับ ก็จะคุยกัน ก็จะคุยกันสนุก ก็จะ ก็จะคุยกัน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะเล่า เล่าเรื่องราวว่า เอาวันนี้ไปเจออะไรมา
อ๋อ
เรียกว่า เออ นาใครข้าวเป็นยังไง เรียกว่าจะแบบคุยกันแบบมีปัญหาอะไรก็มาคุยกันลักษณะนี้
อ๋อครับครับ
แล้ว แล้วเด็กๆก็คือจะวิ่งเล่นสนุกสนานไป
อืม
คือเรื่องของเรื่องที่เอ่อรอบค้อนเศร้าตรงนี้ที่เขาไม่ได้อะไรกันมากนักเพราะว่ามันมีกิจกรรมสำคัญอย่างหนึ่งรออยู่ก็คือหลังจากตำข้าวเม่าเสร็จจะต้องกินข้าวเม่าดังนั้นเองของหวานเนี่ยคนผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาจะไม่กินแอลกอฮอล์ก่อนเพื่อที่จะ
อืม อืม
เอ่อไปไปกินของหวานเขาจะเป็นแบบนั้นและอย่างหนึ่งก็คือว่าเนี่ยหลังจากกินอะไรเสร็จแล้วนี่เขาก็แยกย้ายกันก็เข้าไปนอนแล้วเพราะว่าวันรุ่งขึ้นต้องไปทำงานแล้วไม่ใช่มันไม่ใช่วันหยุด
อืมอืม อ๋อ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
อ้าวแล้วผมนึกว่าจะเผาข้าวหลามต่อเลยอ่างั้นช่วยแก้
เอ้าเผาเออใช่ใช่เผาข้าวหลามอย่างนี้ครับเออฤดูกาลของเผาข้าวหลามก็คือฤดูกาลนี้เหมือนกันเดี๋ยวทีนี้
อืม
การเผาข้าวหลามเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับข้าวเม่าเหมือนกันก็คือว่า เอ่อการเตรียมเนี่ยข้าวหลามเนี่ยเราก็จะต้องใช้มะพร้าวขูดมาคั้นกะทินะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวซึ่งเราก็มีข้าวเหนียวไว้สำหรับทำขนมอยู่แล้วข้าวเหนียวอันนี้เป็นวัสดุนะครับแล้วก็มีมะพร้าวมีข้าวเหนียวแล้วก็อาจจะบางทีอาจจะใส่ถั่วถั่วดำนะครับ
อืม
หรือถั่วแดงก็ได้นะครับถั่วดำหรือถั่วแดงก็ได้ผสมเข้าไปหรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็อาจจะผสมน้ำตาลใส่ขาวบ้างนิดๆหน่อยๆให้ให้มันพอหวานๆนะครับทีนี้ ข้าวหลามเราชาวบ้านโดยเฉพาะแถวบ้านผมที่ผมกินสมัยเด็กๆนะครับ คำว่าอร่อยในพจนานุกรมของคนสุพรรณบ้านผมโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ตำบลจระเข้สามพันบ้านวังหลุมพองของผมเนี่ยคำว่าข้าวหลามอร่อยคือมัน เค็มนิดๆมันนี่คือมันมะพร้าวนะครับ
อืม อืม
มันเค็มนิดๆหวานปะแล่มปะแล่มหวานน้อยๆหวานไม่มาก
อืมอืมอืม
ไม่ใช่หวานนำดังนั้นเองข้าวหลามอร่อยของของพวกเราจะเป็นแบบนี้แล้วพอเราเผามาเวลาเวลาตอนเผาเนี่ยก็คือว่าเราก็จะหมักเอ่อหมักแป้งหมักแป้งให้ให้เข้าที่นะครับหมักแป้งแล้วก็อาจจะผสมถั่วก็หรือไม่ไม่ผสมก็ได้นะครับแล้วก็ผสมเอ่อกะทิเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะ
อืม
เอ่อผู้ชายโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่บ้านแถวแถวบ้านผมมันจะมีลำมีไผ่ มีกอไผ่ไผ่ที่เอ่อไผ่ต่างๆไผ่ป่าไผ่สีสุกไผ่อะไรแต่ส่วนใหญ่จะเราจะใช้ไผ่ป่านะครับไผ่ป่าที่ขึ้นอยู่ตามทุ่งนาเอ่อที่ที่เป็นนาดอนเนี่ยนะครับมีเรื่องตามรอบรั้วรั้วบ้านบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะไปตัดเอาลำอ่อนๆมาลำอ่อนๆมาแล้วก็ตัดมาทำเพื่อจะเอามาใช้เป็นกระบอกข้าวหลามนะครับ
อืม
เอ่อเนี่ยเราก็จะไปตัดมาแล้วก็ทำ เอ่อเรียกว่าตัดให้เป็นเป็นเป็นท่อนเป็นกระบอกกระบอกกระบอกไว้เลยแล้วแล้วก็มารวมตัวกันช่วยกันกรอกเข้าไป เอาข้าวที่เตรียมไว้แล้วเนี่ยกรอกเข้าไปแล้วก็ใช้อุดบางทีเราก็จะใช้เอ่อกาบมะพร้าวอุดข้างบนหรือบางทีเราก็อาจจะใช้เอ่อใบกล้วย ใบกล้วยแห้งๆอ่ะ
อืม
ใบกล้วยแห้งๆเนี่ยหลังจากที่เราปล่อยให้หมาเห่าใบตองแห้งไว้นานๆไอ้นี่มุกนะครับก็เราก็จะใช้เอาใบกล้วยแห้งๆเนี่ยเราเด็กๆนี่ก็ไปตัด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 มาแล้วเสร็จแล้วก็ผู้ใหญ่เขาก็จะมาฉีกแล้วก็ขยี้แล้วก็
อืม
ปิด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 แล้วทีนี้ เอ่อนี่ก็คือหน้าที่ของเด็กของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือไปเก็บนะครับไปเก็บฟืน ฟืนตามปลวกตามละเมาะไม้ตามชายรั้วต่างๆสมัยก่อนรั้วไม่มีคอนกรีตเลยแต่บ้านผมอะเป็นรั้วไม้ทั้งหมดเลยเป็นต้นไม้บ้างอะไรบ้างขึ้นเต็มหมดเลยก็ทำเป็นรั้วเป็นแนวมีช่องควายเดินด้วยนะครับมีเป็นเป็นเป็นทางวัวทางควายทางเกวียนในสมัยที่ผมเด็กๆเป็นลักษณะนั้นแล้วต้นไม้ขึ้นอยู่เนี่ยก็ต้องเอากิ่งไม้ที่แห้งๆที่มันหักที่มันอะไรเนี่ยเราก็ไปไปสุมสุมสุมเอ่อไปมารวมไว้ไปสุมสุมไว้แล้วเสร็จแล้วก็ พอได้กระบอกข้าวหลามกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะขุดหลุมเข้าไปลึก ลึกไปประมาณสักเอ่อนิ้วหนึ่งประมาณสักนิ้วหนึ่งได้นิ้วนิ้วใบไม่นิ้วนิ้วบรรทัดนะครับประมาณนั้นแหละขุดเข้าไปแล้วก็เออก็ก็จะมีเอามีราวแล้วก็เอาข้าวหลามเนี้ยวางพาดไว้บนราววางพาดไว้เป็นราวยาวๆเลยนะครับแล้วเสร็จแล้วก็เอาฟืนที่เด็กๆไปเก็บมาเนี่ยมาเรียงให้ดีแล้วก็จุดไฟ
อืม
จุดไฟระหว่างนั้นก็ เอ่อหนุ่มก็จีบสาวไปหรือสาวจีบหนุ่มไปก็ได้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็คุยกันไป สนุกสนานเฮฮาอะไรกันไปก็คุยบางคือในหมู่บ้านก็แปลกนะแต่แถวหมู่บ้านผมเนี่ยมักจะมีคนที่แบบเขาเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องอะเล่าเรื่องเก่งแล้วตลกเขาเรียกว่าเป็นคนตลกนะก็คือพูดอะไรก็สนุกสนานไปหมด
อืม อืม
เขาก็จะมาเล่ามาคุยกันเนี่ยเออไม่ใช่ตลกรับประทานนะเขาตลกโดยวิสัยของเขาอยู่แล้วนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็เล่าเรื่องตลกสนุกสนานเฮฮาไปบางทีก็ถ้าเกิดว่าข้าวหลามเยอะเนี่ยเขามันจะมีผู้ใหญ่คนที่เขาแบบเขาเล่าเล่านิทานเก่งๆเด็กๆก็จะมาล้อมก็มามาฟังนิทานฟังเล่านิทานกันถ้าไม่ไม่วิ่งเล่น แอบเล่นแอบเหมือนกลางคืนเล่นแอบวันนี้เขาบอกว่าบางทีชาวบ้านเขาบอกว่าเฮ้ยเล่นแอบกลางคืนไม่ได้นะเดี๋ยวผีมันเดี๋ยวผีมันซ่อนนะอะไรประมาณเนี้ยแอบเออใช่เขาก็บอกว่ามันจะผีมันจะซ่อนนะจริงๆอะเขากลัวจะไปเหยียบไอ้ขาบหรือว่าไปเหยียบแมงป่องหรือว่าไปแอบกันแล้วไปโดนงูกัดอะไรประมาณนี้ประมาณนี้มากกว่าเขาก็เป็นเป็นกลอุบายของชาวบ้านนะครับแต่ว่าเด็กๆก็ยังว่าเอาก็ไม่วางเราก็อยากจะเล่นกันนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เล่นก็คือจะมีคนที่ว่าเออผู้ใหญ่ที่มาแล้วมาเล่านิทานเล่าอะไรก็ฟังก็สนุกสนานเฮฮากันรอจนกระทั่งข้าวหลามเนี่ย
ลักซ่อน อืม อืมอืม อืมอืม เรื่องเล่าจาก
เอ่อข้าวหลามเนี่ยสุกก็คือว่ามันก็จะพอได้ที่เนี่ยกระบอกมันก็จะเป็นออกสีเหลืองๆแล้วทีนี้เอ่อ เอ่อน้ำน้ำจากข้าวน้ำจากกะทิแล้วก็น้ำจาก
อืมโอ้
กระบอกไม้ไผ่เนี่ยมันก็จะออกมานะครับมันก็จะฟูมันจะนั่นออกมาทีนี้ละหอมกลิ่น
หอม อืมอืม
กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมมาเลยแล้วทีนี้
หอมถึงทุกวันนี้เลยนะเนี่ยฟังคุณ
ครับ
เอ่อทินเล่าเนี่ยหอมจนถึงบัดนี้เลยนะเนี่ย
ครับ <chuckles> แล้วแล้วเราก็เออชาวบ้านเขาก็จะดูเอากระบอกที่แบบถ้าเกิดว่านั่นนะเขาก็จะเลือกกระบอกที่เป็นกระบอกใหญ่ๆก่อนก็ได้กระบอกใหญ่ๆก่อนเพราะว่าถ้าเกิดกระบอกใหญ่สุกเนี่ยกระบอกเล็กก็สุกหมดอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าเขาก็จะคอยๆดูอยู่นะไม่ให้มันไหม้เขาเขาก็เลือกมาแล้วก็จะมองลองมาผ่าดู
ครับ
ผ่าเพื่อที่จะดูว่ามันสุกดีหรือยังอะไรประมาณเนี้ยพอพอผ่าปุ๊บเนี่ยกระบอกแรกเลยเนี่ยโอ้โหเด็กๆมารุมมารุมรายรอบเลย
ครับ
ต่างคนต่างอยากจะชิมอยากจะได้ลิ้มรสนะครับเขาก็เขาก็จะจ่ายแจกกันไปพอพอชิมดูแล้วว่าสุกก็ก็จ่ายแจกกันไปแล้วเขาก็จะเอาข้าวหลามมาแล้วนี้ ก็กินกันก็เขาก็จะกินกันก่อนนะที่นั่นนะนะก็จะแบ่งกันกินแต่บางคนที่ไม่อยากกินก็แบ่งเอาไปแล้วก็เอาไปบ้านเพราะว่าเป็นเรียกว่าเอาแรงกันน่ะ
อืม
บ้านนี้เผาบ้านต่อไปเผาเราก็ไปช่วยกันพอไปช่วยกันแล้วเขาก็จะแบ่งมาเหมือนกันเป็นลักษณะนี้ไม่ได้ซื้อได้ขายส่วนใหญ่จะไม่ใช่อย่างนี้เพราะว่า
อืม อืม ครับ
เอ่อสังคมชนบทในยุคก่อนนะมันจะเป็นเครือญาติทั้งหมดพี่กันน้องกันพี่ป้านะอาทั้งนั้นถึงเวลาก็มาช่วยกันถึงเวลาก็แยกย้ายกันไปไม่ได้มีอะไรมาก แล้วประเพณีเนี้ยประเพณีที่ เมื่อทำเสร็จแล้วแบ่งแจกเนี่ยมันมีประเพณีอีกอันหนึ่งที่ผมปัจจุบันนี้ก็ยังพอมีอยู่ที่บ้านผมก็คือว่าเมื่อบ้านใครก็ตามเสียชีวิตศพจะอยู่บ้านแนวสมัยก่อนเขายังไม่
อืม
ถ้าตายกับบ้านเนี่ยเขาจะเอาไว้บ้านเขาจะไม่ไม่เอาไปเอาไปที่วัดที่เขาจะเอาไว้สามวันเจ็ดวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะหิ้วมานะครับบางคนก็จะหิ้ว หิ้วไก่ มาหิ้วเป็ดมาหิ้วหิ้วมะพร้าวมาหิ้วข้าวสารมาหิ้วแตงกวามาหรือว่าใครมีอะไรก็แล้วแต่เขาจะเอาหิ้วมามารวมกันที่บ้านงานศพนะแล้วเขาก็จะมาทำกินเขาจะมาแบ่งกันกินเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านซึ่งปัจจุบันเนี้ยหาดูได้ยากแล้วครับ
อืม
ครับผม
ครับนี่คือเรื่อง ดีๆ ที่ท่านฟังแล้วก็คงอยากจะ ให้บรรยากาศเหล่านี้ อาจจะกลับมาได้ไม่หมดยุคสมัยเปลี่ยน นะฮะวัฒนธรรมสังคมก็ต้องเปลี่ยนแต่มีบางส่วน นะโดยเฉพาะความเอื้ออาทร ความผูกพันช่วยเหลือเจือจานกันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่สมควรจะ
ครับ
ย้อนรำลึกแล้วก็นำกลับมา วันนี้ขอบพระคุณดอกเตอร์สัจภูมิละออเป็นอย่างยิ่งครับวันหลังนะครับเมื่อกี้นี้ระหว่างพักรายการก็คบคิดกันแล้วว่าจะหาเรื่องแบบนี้มาเล่าอีก อดใจรอนิดหนึ่งครับยังมีเรื่องเล่าของด็อกเตอร์เนี่ยไม่มีจบเลยครับวันนี้ขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์ครับ
ครับขอขอบพระคุณท่านครับขอบคุณทุกท่านครับ
ลาท่านผู้ชมด้วยกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี